แปดล้านวิว
ลองพวกนี้ดีดคิตตี้บอกสมองหน่อยอย่างนั้น
จนมาเห็นกับตา
เออ
จนหัวใจมาเจ็บสีบ่มีมองแยหัวใจที่ให้เจ้า เดี๋ยวไปปรึกษาคีย์กับอาจารย์ก่อน มากันคนละคีย์แล้ว
คุณเป็นคนแต่งยังไงทำไมคุณไม่คุยกับคีย์กับดีดคิตตี้กับอาจารย์นักดนตรีให้มาเดียวกัน
เสียงเสียงแหบเดี๋ยวให้น้องๆเขาร้องดีกว่า
นะ
ครับผม
ตกลงตีสามแยกกันนะ
โอ้โห
โอเคขอบคุณมากนะเราอยู่กันถึงตีสามไปนะครับขอบคุณสำหรับน้องทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
ผมครับผมครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะ
อย่าเพิ่งไปไหนไปก็ดีจะได้เบาๆไม่ต้องไปไหน
ครับ ตอนนี้ศิลปินด้านหลังอยู่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก คน โอ้โห
มาทุกทิศทุกทาง
เยอะมาก ครับ
โอ้ไม่เราเยอะขนาดนี้เหรอครับขอบคุณท่านรองนายกศักดิ์ศรีสาวมีไม้ห้าตัวเลยเนี่ย
สุดยอดมากเลยครับ
ไม่แพ้หมอลำเสียงอีสานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเยอะมาก
ครับผม
โอเค
รอบรอบนี้ขออนุญาตแบบนี้ครับในห้างครับ
ไม่ตัวไหนดังดีที่สุด
โอ้จริงๆครับ
ผมคิดว่าตัวนี้นะ
เช็คนะ
ผมคิดว่าตัวนี้
โอเคไปเลย
โอเค
ให้กับศิลปินที่ผมเพิ่งชักชวนชักนำเข้าค่าย
ครับ
เมื่อ สี่ห้า วันที่แล้วแล้วก็เป็นกระแสในโซเชียลในโลกในโลกของความบันเทิงสายลูกทุ่งจ๋านะครับหลายคนอาจจะเห็นใน เฟซบุ๊ก ที่น้องไปไปร้องเปิดหมวกกับอาจารย์สมปอง
ครับ
อาจารย์สมปองที่
สมปองอุมา
อุมา
ครับที่แกเล่น
ที่แบกกอง
ครบทุกอย่างคนเดียว
แบก แบกกองเล่น
แบกกองนี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับแล้วจะมีเพื่อนเข้ามาด้วยวันนี้
เอาเหรอฮะ
มีมีมีเดี๋ยวกำลังจะมาอีกนะครับที่มาสมทบจากสายอาจารย์สมปองอุมานะครับที่เป็นมนุษย์ดนตรีนะครับวันนี้สาวน้อยคนนี้มาจากราชบุรีครับคุณนันทนากรครับ
ครับผม ครับผม
ราชบุรีสาวสวยเสียงดี
ครับ
จะเป็นเพชรเม็ดใหม่ของวงการลูกทุ่งตอนนี้วงการลูกทุ่งแท้เนี่ยกำลังกลับมา
ครับ
เขาคือหนึ่งในนั้นที่จะมาสร้างปรากฏการณ์
ใช่แล้วครับ
น้องปันปันภัทรพรไหทองคำถ่ายคลิปไปเลยนะครับโซเชียลนี่กระจายแน่นอนนะครับผม
สาวน้อยวัยสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะครับนี่
มา
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่มไหนครับ
อยู่ม หก แล้วค่ะ
มหกอีกเทอมหนึ่งจบแล้วก็ไม่เรียนละ drop ฮะ drop ไหมหรือจะเรียน
อ่าอันนี้ก็ต้องดูกระแสตอบรับกัน
เออต้องดูกระแสตอบรับถ้าพี่น้องไม่อยากให้เรียนก็ให้ดังไปเลยคือมามาหายนี่เราถนัดร้องมากกว่าเรียนนะครับถ้าถนัดเรียนเรียนเก่งก็ไปเป็นหมอเป็นวิศวะก็เป็นแพทย์ก็ต้องไปเรียนแต่นี่ถ้าถนัดร้องก็มาที่ไหเนี่ยใกล้เคียงความจริงที่สุด
ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
นะครับอ่ะกับเพลงนี้ครับปันปันไหทองคำ
ช้าบ้างเร็วบ้างสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะครับเริ่มต้นจากงานเพลงช้าๆก่อนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะคะ ก็หนูชื่อน้องปันปันนะคะ ก็ฝากเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
เพลงช้าเราก็โยกได้นะครั โยกตามจังหวะไปได้
เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มา คิดถึงท้องนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็ จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอเสียงให้น้องปันหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโช กนี้ เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟนนักเลง
ปันปันไหทองคำครับ เสียงปรบมือเป็นแรงใจให้ด้วยครับ โอ้โห เสียงดีมาก